เมืองไทย เป็นรายการที่ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำปี 2553 ประเภทรายการปกิณกะดีเด่น
ฉันรักเมืองไทย
สนับสนุนโดย Pajero Sport ใหม่ 2.5 VG Turbo 178 แรงม้า วันนี้รายการฉันรักเมืองไทย จะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณเฟรดเดอริกชายหนุ่มชาวฝรั่งเศส ซึ่งเขาผู้นี้อยู่เมืองไทยมา 17 ปีแล้วครับ และที่สำคัญต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีสายเลือดไทยอยู่ในหัวใจอย่างถ่องแท้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Happy
Happy วันสงกรานต์
สงกรานต์ครับ
โอ้ยนี่
Happy ครับแอนดี้
ขอให้มีความสุข
ขอบคุณครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินทองไหลมาเทมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับวันนี้ผมนัดคุณแอนดี้มาที่นี่เพราะรู้ว่าคุณแอนดี้ทำงานหนักนะครับไม่ค่อยมีเวลาทำบุญใช่ไหมครับ
ครับ โอ้ ครับผม
ก็วันนี้จะได้มีโอกาสทำบุญด้วยกันนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงคนทางบ้านด้วยนะครับขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขครับ
แอนดี้ ไปสรงน้ำพระก่อนนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเป็นสิ่งแรกที่ต้องทำในวันปีใหม่ของคนไทยช่วงสงกรานต์นะครับ
ได้เลย ครับผมไป แหมโชคดีจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับที่ได้มีโอกาสทำบุญฉลองเปิดศักราชแบบไทยๆด้วยการสรงน้ำพระที่วัดโพแห่งนี้นะครับ บอกตรงว่าสบายใจเหลือเกิน สวยมาก
สวยครับ เป็นพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
ใช่ครับผมไม่เคยได้ใกล้ชิดขนาดนี้เลยวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยเพราะว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ของคนไทยด้วย
เทศกาลปีใหม่ใช่ครับได้รับรู้ถึง แหล่งสถานของชาวพุทธ
ครับ
ที่สร้างมาเป็นพระพุทธรูปอะไรที่สวยงาม
ที่ถือว่า
ที่มีศิลปะมาก
และนี่อยู่กับเรามานานมากเลยนะครับ
200กว่าปี
นานมาก 200 กว่าปี
ครับ ปกติผมชอบทำบุญอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ทุกเดือนก็จะแบ่งส่วนหนึ่งของกำไรธุรกิจส่วนตัว ทำบุญให้วัดเป็นค่าไฟค่าน้ำทั้งหมด6วัดนะครับเวลามีรายได้เข้ามานะครับต้องรู้จักแบ่งด้วย
ตลอดเลย ถูกต้องเลยได้มาแล้วก็ต้องแบ่งปันผู้อื่นบ้าง
ครับใช่ครับใช่
นั่นถือว่าเป็นบุญกุศลเลยนะครับ
ถูกต้องใช่ครับ
คุณเฟรดของเรานี่ใจบุญมากๆเลยนะครับหลังจากไหว้พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพกันแล้วเราก็ออกไปเดินงานวัดกันหน่อยดีกว่าครับ
สวัสดีนะครับ เรามาที่วัดโพร่วมเกาะพระเจดีย์ทรายครับเคยมีเพื่อนเราให้ฟังคือโดยไม่เจตนานะครับเราเอาดินเอาสายเอาออกจากวัด
ครับ ใช่ คือเราไม่ได้เอาไปแต่ว่ามันบังเอิญไง
เราไม่ได้เอาไปเราไม่ได้ ใช่ครับ
เพราะเราเหยียบอยู่ในวัดเนี่ยก็จะมีทรายมีดินอะไรพวกนี้
ครับ
ก็ติดไปด้วย
คือ
วันนี้วันปีใหม่แล้วก็ควรจะต้องนำมันกลับมา
ใช่ครับใช่
นะครับ เก่งมากเลยอ่ะ ว้าวคุณเฟรดนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับรู้เรื่องประเพณีของชาวพุทธเราด้วยซึ่งการขนทรายเข้าวัดนั้นเนี่ยก็เป็นอย่างที่คุณเฟรดเล่าแหละครับคือเวลามาวัดเศษดินเศษทรายอาจจะติดเท้าเราไปก็ถือโอกาสนำกลับมาคืนวัดในวันสงกรานต์ครับ สุดยอด
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณเฟรดมากๆเลยเพื่อนใหม่ของผม นะครับโอ้โหท้ายผมได้มาทำบุญได้มาสัมผัสถึงบรรยากาศช่วงเทศกาลสงกรานต์ในวัดแบบนี้
แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะนะครับที่สวยงามนะครับบรรยากาศดีมากๆนี่คือตลาดโบราณของวัดโพนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าคุณแอนดี้สังเกตนะครับแม่ค้าจะใส่ชุดสวยงามที่เข้ากับบรรยากาศของสงกรานต์
นี่ไง
สมัยก่อนนะครับ
พอดีมากๆเลยทีเดียวอ่ะ จะทำอะไรต่อดี
เหนื่อยไหมครับเพราะที่นี่วัดโพนะครับมีชื่อเสียงเรื่องนวดแผนโบราณ
ครับ
ชื่อเสียงทั่วโลกระดับโลกนะครับ
ครับผม
ไปไหมครับ
ไปเลยฮะ
โอเค
เอาเดี๋ยวนี้เลย
ใช่ครับเหนื่อยเหมือนกัน
จริงๆ โอ้โหเดินตลาดนัดเมื่อยก็นวดผ่อนคลายกันสักหน่อยไหมล่ะสบายจริงแล้วคุณผู้ชมไม่เชื่อลองมาดูครับที่วัดโพสุดยอด พี่ครับรักผมแค่ไหนเอาหนักแค่นั้นเลยนะครับ
ได้ สบายไหมคะคุณแอนดี้
สุดยอดมากๆครับ อุ้ย
นวดเป็นไงบ้างเมื่อกี้นะครับ
ดีมากผมจะบอกว่าถึงเส้น
เคยมาเรียนนวดที่นี่นะครับ
เหรอ
แล้วก็จะถนัดเรื่องนวดขามากกว่าเมื่อยขาไหมครับแอนดี้
ก็ <laughs> เกรงใจนะ
ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจดีใจด้วยเดี๋ยวจะ
จริงเหรอ
อยากลงไหมครับ เดี๋ยวแอนดี้จะนวดฝ่าเท้านะครับ
ครับ
ทั้งหมดมี23จุดนะครับที่สำคัญนะครับ
อือฮึ
มันจะช่วยปรับสมดุลของร่างกายของแอนดี้นะครับ
ครับผม
คลายกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกนะครับ
โอ้ยโดนครับโดนตรงนั้นโดนเลยฮะ
แอนดี้ผมรู้สึกว่าแอนดี้ทำงานเยอะเดินเยอะ
ครับผม
เส้นถึงนะครับ
อ่าฮะผมจะพิการไหมครับ
ไม่ลองนวดบ่อยๆนะครับจะ
ไม่
คลายกล้ามเนื้อ
ครับผมโอ้โหไม่โดน
รู้สึกยังไงครับแอนดี้
อ๋อรู้สึกนิ่มครับสบายเลยผ่อนคลายดีมาก
เดี๋ยวผมจะ จับเส้นประธานด้านในนะครับเส้นในของขาก็จะมี2เส้นนะครับแล้วก็เส้นนอกก็จะมี3เส้น
อ๋อ ครับ
จะช่วยผ่อนคลายคลายกล้ามเนื้อนะครับทั้งหมดรู้สึกสบาย
คือพอมันได้นวดแบบหนักๆแล้วเนี่ยแล้วพอมันโดนการผ่อนคลายด้วยฝ่ามือใช่ไหม มันก็จะทำให้แบบรู้สึกหายระบมเหมือนกันนะ โอ้ดีดีว่าคุณนี่เก่งนะคุณเฟรด โอ้ย
สบายใช่ไหมครับ
โอ้โหต้องบอกว่าพี่หมอคนนี้นี่มือเล็กแต่
เก่งนะครับ
หนักมาก
และแอนดี้รู้ประวัติของนวดเป็นโบราณที่วัดโพหรือเปล่าครับ
นวดแผนโบราณที่วัดโพไม่ทราบครับ
ใช่ครับ ไม่ทราบเหรอครับจริงๆแล้วนวดเป็นโบราณมาจากประเทศอินเดียสมัยพุทธกาลนะครับเข้ามาพร้อมกับศาสนาพุทธในประเทศไทยนะครับเราก็รู้สึกว่ารัชกาลที่หนึ่ง
ครับผม อืม
ให้รวบรวมตำรายาไทยนะครับและตำราฤาษีดัดตน
อ๋อฤาษีดัดตน
ครับที่เป็นโยคะนะครับใช่ครับ
มันเป็นการนวด ใช่โยคะใช่
แล้วก็ตำรานวดเป็นโบราณด้วย
อือฮึมารวมกัน
ใช่ครับ
โอ้
ได้ตั้งวัดโพวัดหลวงวัดโพนะครับให้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย
อือฮึ อย่างนั้นเลยครับ
คุณเฟสเก่งนะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้นวดไทยเลยนะคะเนี่ย
อย่างนี้ผมขอมอบให้นะ
ก็ <laughs> ได้แอนดี้กลับมาอยู่เมืองไทยนานหรือยังครับ
ผมมาอยู่เมืองไทยได้11ปีแล้วขึ้นปีที่12
โอ้เหรอครับ
เคยอยู่อเมริกามาก่อนฮะ
ก็แสดงว่าน้อยกว่าผม6 ปีนะครับใช่ครับ
17ปีแล้วฮะ
ใช่ผมมาเรียนปริญญาโทบริหารธุรกิจที่เอบักนะครับแล้วก็เรียนจบแล้วก็ตัดสินใจอยู่ที่นี่ต่อ
คุณเฟรดนี่คือ
ชอบฝรั่งเศส
เป็นชาวฝรั่งเศส
ใช่ครับ ก็ช่วงแรกๆก็หางานด้านการท่องเที่ยวนะครับ
อื
แล้วก็หลังจากนั้นได้ทำงานที่
ม
BOI
ครับ
องค์การสนับสนุนการลงทุนในประเทศไทยครับ
อืม
และคุณนะครับ
ครับ
ทำรายการนี้นานหรือยังครับ
อ๋อรายการนี้ก็ทำได้ประมาณปีจะครึ่งแล้ว
แค่ปีครึ่งแล้วก็ดังขนาดนี้แหละครับ
โอ้โหอย่าพูดดังเลยฮะเขาคงจะเปิดเสียงซะดังใช่ <laughs> โดยปกตินี่คุณเฟรดนี่ ทำอะไรอยู่บ้างฮะเวลาว่างๆ
เจ็บเหรอครับ เวลาว่างๆก็ชอบไปเที่ยวทะเลบ้างไปเที่ยวเกาะเสม็ดบ้างแต่ที่ชอบมากจริงๆแล้ว
อืม
ชอบไปดูงานนิทรรศการอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมชอบมากๆนะครับ
เหรอครับ
อันนี้ปลอมไหมครับ
พร้อมอะไรครับ
คิดว่า
พร้อมอะไรครับ
นั่งบนเครื่องบินก็เหมือนกันนะครับ
สุดอึ้งไปเลยนอกจากจะนวดเป็นแล้วยังรู้ประวัติเรื่องนวดแผนไทยตั้งแต่สมัยพุทธกาลอีกโอ้โหคุณเฟรดคุณแน่มาก เนี่ยมันเล่าหมดเลย
แล้วระวังระวังระวังลมหายใจทำให้ภาพเขียนเสีย
ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ห้ามแตะห้ามต้อง
ห้ามจับห้าม
ห้ามหายใจ
ใช่ครับ
ฉันรักเมืองไทย